สวัสดีค่ะชาวราศีมีน ลัคนามีนนะคะ คลิปนี้จะเป็นคลิปดวงรายเดือนประจำเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะ โอเคมาเริ่มดูกันเลยนะคะว่าในเดือนนี้ของพวกคุณจะเป็นยังไงบ้างใบแรกของพวกคุณได้ The Empress Knight of Swords สองไม้เท้า สิบถ้วย สามไม้เท้า Page of Cups หกเหรียญ The Emperor The Lovers แล้วก็ The Moon นะคะ ในเดือนนี้ของชาวราศีมีน ลัคนามีนนะคะ จะเป็นเดือนที่พวกคุณได้รับความรักความเมตตาจากผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ แล้วก็มีเกณฑ์ที่จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งไปสู่จุดที่มันมีความมั่นคงมากขึ้น จะมีทางเลือกใหม่ๆเข้ามา แล้วก็มีเกณฑ์ที่จะได้เริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆด้วยนะ มาดูกันในเรื่องของหน้าที่การงานนะคะ การงานในเดือนนี้เนี่ยจะเป็นเดือนที่พวกคุณอาจจะต้องบุกต้องลุยต้องสู้หน่อยนะคะ แล้วก็บางคนเนี่ยมีเกณฑ์ที่จะได้ไปทำอะไรที่คนอื่นทำไม่ได้ หรือว่าได้เข้าไปช่วยเหลืองานของคนอื่นก็ได้นะ แล้วก็พวกคุณจะทำออกมาได้ค่อนข้างดีนะคะ ผลงานจะเป็นที่น่าพึงพอใจนะ แล้วก็ในเดือนนี้น่ะมีเกณฑ์ที่จะได้ขยับขยายเติบโตไปอยู่ในจุดที่มันดีมากขึ้นนะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่จะให้การสนับสนุนส่งเสริมมากๆนะ ถ้าในเดือนนี้ใครที่กำลังรอคอยในการเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งหรือว่าใดๆก็ตามเกี่ยวกับหน้าที่การงานที่มันจะส่งผลไปในทิศทางที่มันดีมากขึ้นนะคะ ในเดือนนี้พวกคุณจะได้รับในสิ่งที่รอคอยแล้วก็คาดหวังนะ มันจะมีทางเลือกใหม่ๆเข้ามานะคะ ที่ทำให้พวกคุณเห็นช่องทางเห็นโอกาสมากขึ้น หรือถ้าใครที่กำลังประเมินสถานการณ์จะทำอะไรก็แล้วแต่นะคะ จะโยกย้ายงานจะเปลี่ยนงานหรือว่าจะไปสัมภาษณ์งานใหม่เนี่ย ในเดือนนี้ให้เชื่อเซนส์เชื่อความรู้สึกของตัวเองได้นะคะ ความรู้สึกของพวกคุณจะสามารถ บอกในสิ่งที่ เราต้องการได้ดีนะ ว่าควรจะทำยังไงนะคะ เพราะว่าดูแล้วเนี่ยในเดือนนี้พวกคุณมีโอกาสใหม่ๆที่มันจะเข้ามานะคะ แล้วก็ในบางคนเนี่ยจะได้เริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆได้ด้วยนะ มาดูกันเพิ่มเติมหน่อยนะคะ ในเรื่องของการงานมีอะไรที่พวกคุณควรจะรู้เพิ่มเติมอีกบ้าง ในเดือนนี้น่ะในเรื่องของการงานจะค่อนข้าง ที่จะมีความวุ่นวายอยู่นะคะ จะได้เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับคนหมู่มาก แล้วก็จะได้เข้าไปตัดสินใจในเรื่องสำคัญสำคัญนะ จะได้เข้าไปช่วยเหลืองานที่คนอื่นทำไม่ได้นะคะ ดูว่าภาระในเรื่องของหน้าที่การงานเนี่ย ในเดือนนี้จะค่อนข้างเยอะพอสมควรนะ ที่พวกคุณจะต้องแบกรับเอาไว้นะคะ แต่โดยรวมแล้วเนี่ยผลงานจะค่อนข้างเป็นที่น่าพึงพอใจนะคะถ้าเกิดติดขัดในเรื่องใดก็ตามนะคะ เกี่ยวกับการทำงาน ผู้หลักผู้ใหญ่แล้วมันจะมีผู้หลักผู้ใหญ่แล้วก็มีคนคอยให้ความช่วยเหลืออยู่นะ หรือว่าสำหรับบางคนเนี่ยพวกคุณจะมีไหวพริบมีปริญญาในการที่จะเอาตัวรอด จากสถานการณ์ที่กำลังเผชิญอยู่นะคะ แล้วก็ในเดือนนี้มีเดทขึ้นมานะคะ พวกคุณอาจจะได้จบจากสิ่งเก่าๆเดิมๆนะคะ แล้วก็มันจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะคะจะมีเรื่องที่น่ายินดีเข้ามานะ จะมีโอกาสดีๆที่ทำให้พวกคุณรู้สึก ใจฟูขึ้นได้นะคะ โดยเฉพาะถ้าเกิดใครที่กำลังแบกรับปัญหาใดเอาไว้ก็ตามนะคะ ในเดือนนี้มันจะจบ สิ้นจากสิ่งเก่าๆเดิมๆนะคะ มันจะมีทางแก้ทางออกนะคะ เดือนนี้ไหวพริบสติปัญญาค่อนข้างดีนะคะ แล้วก็วาทศิลป์ดีนะ ถ้าเกิดใครที่ไปสัมภาษณ์งานใหม่ ในเดือนนี้มีโอกาสที่พวกคุณจะได้รับความเมตตาเอ็นดูจากอีกฝั่งนะคะ แล้วก็จะมีคนคอยให้ความช่วยเหลือในสิ่งที่พวกคุณติดขัดหรือว่ามีปัญหา โอเค มาดูกันต่อในเรื่องของการเงินนะคะ การเงินในเดือนนี้เนี่ยจะเป็นเดือนที่ค่อนข้างที่จะมีค่าใช้จ่ายค่อนข้างเยอะนะคะ แล้วก็จะเป็นค่าใช้จ่ายที่มันจำเป็นจะต้องจ่ายนะ แต่ถ้าเกิดใครที่ จ่ายด้วยอารมณ์หรือว่าด้วยความรู้สึกอะไรบางอย่างเนี่ยอยากให้พวกคุณคิดดีๆก่อนที่จะ ใช้จ่ายเงินออกไปนะ เพราะว่าในเดือนนี้เนี่ยค่าใช้จ่ายมันจะทำให้พวกคุณอาจจะเกิดความตึงเครียด ได้นะคะ แต่ถ้าเกิดใครที่ติดขัดปัญหาในเรื่องของการเงินหรือว่ากำลังมีความรู้สึกไม่สบายใจเกี่ยวกับการเงินใดๆก็ตามนะคะ จะมีคนคอยให้ความช่วยเหลืออยู่นะ หรือว่าพวกคุณอาจจะหาทางรอดหาทางออกได้อย่างทันเวลานะคะ มันจะมีโอกาสทางด้านการเงินใหม่ๆเข้ามาได้ด้วยนะ โอเคมาดูกันเพิ่มเติมหน่อยนะคะ ในเรื่องของการเงินมีอะไรที่พวกคุณควรจะรู้เพิ่มอีกบ้าง ในเรื่องของการเงินเนี่ยมันจะมีเส้นทางการเงินใหม่ๆเข้ามานะคะ มันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่มันดีขึ้นนะคะ พวกคุณจะเห็นโอกาสเห็นช่องทางในการหาเงินได้เพิ่มมากขึ้น แล้วก็ถ้าเกิดใครที่ติดขัดในเรื่องของการเงิน จะสามารถหมุนเงินไปได้ตลอดรอดฝั่งนะคะ แต่ว่าในบางครั้งเนี่ยมันอาจจะทำให้พวกเราอาจจะรู้สึกตึงเครียดหรือว่าขออภัยนะคะ ตึงเครียดนะ หรือว่าอาจจะทำให้รู้สึกหนักอกหนักใจไม่สบายใจอาจจะเกิดขึ้นได้บ้างนะคะ แล้วก็ในเดือนนี้ในเรื่องของการใช้เงินเนี่ยมันอาจจะมีเหตุให้เงินออกได้ค่อนข้างเร็วนะคะ รู้ตัวอีกทีก็คือพวกคุณอาจจะค่อนข้างเป็นกังวลกับมันแล้วนะ แต่ว่ายังไงก็ตามนะคะ จะสามารถหมุนเงินไปได้ตลอดรอดฝั่งนะ ไม่ต้องกังวลนะคะ โอเค มาดูกันต่อในเรื่องของสุขภาพ สุขภาพในเดือนนี้ให้ระมัดระวังความคิดเครียดวิตกกังวลนะคะ แล้วก็อย่าคิดมากกับสิ่งที่มันยังไม่เกิดนะ อย่ากังวลกับอะไรมากจนเกินไปนะคะ ถ้าเกิดติดขัดในเรื่องใดก็ตามนะ พวกคุณจะมีคนคอยให้ความช่วยเหลืออยู่ มองว่าในเดือนนี้นะคะ พวกคุณจะมีโอกาสดีๆเข้ามาพอสมควรนะ แล้วก็มีโอกาสที่จะได้รับความรักความเมตตาเอ็นดูจากผู้หลักผู้ใหญ่ได้ด้วยนะคะ ถ้าเกิดใครที่ยังจมปลักอยู่กับในเรื่องของอดีตหรือว่าในความเศร้าโศกเสียใจใดก็ตามนะคะ ให้รีบ move on ออกมานะ ดูว่ามันจะมีความสุขมีความสมหวังรอเราอยู่นะคะ แล้วก็ในเดือนนี้นะมันจะมีโอกาสใหม่ๆ จะมีเส้นทางใหม่ๆ ให้กับพวกคุณได้เลือกได้ตัดสินใจนะคะ มีโอกาสที่จะได้เริ่มต้นในสิ่งใหม่ได้ด้วยนะ แต่โดยรวมแล้วเนี่ยในเรื่องของสุขภาพไม่มีอะไรน่ากังวลนะ แล้วก็สำหรับภาพรวมในเดือนนี้นะจะเป็นเดือนที่พวกคุณมีเกณฑ์ที่จะได้เริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆนะคะ แล้วก็มันจะมีทางเลือกใหม่มีโอกาสใหม่เข้ามานะ แล้วก็มีเกณฑ์ที่จะได้เป็นที่รักเป็นที่เมตตาของผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่าคนที่เขามีความอาวุโสกว่านะคะ เขาจะค่อนข้างให้ความเมตตาเอ็นดูเรามากเป็นพิเศษ แล้วก็ในเดือนนี้นะมันจะมีความสุขอะไรบางสิ่งบางอย่างเข้ามาได้ด้วยนะ ในสิ่งที่พวกคุณทำหรือว่าในสิ่งใดก็ตามแต่นะคะ ที่รอคอยที่คาดหวังไว้ ในเดือนนี้มีโอกาสที่จะได้รับนะคะ สวัสดีค่ะ คลิปนี้ริชัดก็อยากจะมาขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ ที่ช่องของ RICHATOMORNINGLORY มียอดผู้ติดตามถึง สองพัน คนแล้วนะ ทั้งหมดนี้เป็นเพราะว่าทุกคนให้การสนับสนุนกันมาโดยตลอดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเข้ามาติดตามรับชมคลิปหรือว่ากดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันนะ แล้วก็ริชัดอยากจะตอบแทนทุกคนด้วยการเปิดโอกาสให้ทุกคนได้ถามคำถามที่ตัวเองอยากรู้นะคะ คนละประมาณ หนึ่งถึงสอง คำถาม แล้วก็สามารถที่จะถามผ่านใต้คอมเมนต์ในคลิปนี้ได้เลยนะคะ และริชัดจะมาเปิดไพ่ตอบให้ผ่านใต้คอมเมนต์ ของคลิปนี้เช่นเดียวกันนะ สามารถที่จะถามกันเข้ามาได้ทุกคำถามเลยนะคะ แล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งที่ริชาร์ดอยากจะแชร์ให้ทุกคนได้ฟังก็คือ ไม่ต้องกลัวหน้าไพ่นะคะ แล้วก็ไม่ต้องกังวลมากจนเกินไปนะ ถ้าเกิดเราได้ไพ่ใบไหนที่เราไม่ชอบหรือว่าเราคิดว่ามันไม่ดีนะ ริชาร์ดอยากจะบอกว่า ไพ่ทุกใบนะมีทั้งด้านดีแล้วก็ไม่ดีอยู่ในตัวเองอยู่แล้วนะคะ ถ้าเราไม่ชอบไพ่ใบไหน เราแค่เปลี่ยนการกระทำของเราไปทำในทางตรงกันข้ามนะคะ ถ้าเราทำได้พลังงานในตัวของเราก็จะเปลี่ยน แค่นี้หน้าไพ่ก็เปลี่ยนแล้วนะ เพราะว่าไพ่เป็นแค่ตัวเช็คพลังงานของเรานะคะ ถ้าเราอยากเปลี่ยนหน้าไพ่เราก็แค่เปลี่ยนพลังงานในตัวเองนะ แล้วก็สำหรับใครที่อยากจะดูดวงส่วนตัวนะคะ ริชาร์ดก็เปิดให้ดูแล้วนะ ค่าครู ห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ แบบดูแลตลอดไป โดยริชาร์ดจะทำเป็นคลิปให้หนึ่งคลิปนะคะ ต่อการเปิดไพ่หนึ่งครั้ง แล้วก็เจ้าของดวงเนี่ยสามารถที่จะเข้าถึงหรือว่าดูคลิปนั้นได้แค่คนเดียวนะ ในช่อง RICHATOMORNINGLORY นะคะ และถ้าเกิดมีคำถามหรือมีเรื่องที่ต้องการสอบถามเพิ่มเติม ลูกดวงสามารถที่จะถามได้ผ่านช่อง คอมเมนต์ใต้คลิปดวงของตัวเองได้เลยนะ แล้วก็ริชาร์ดจะมาเปิดไพ่ตอบให้ แต่ว่าขั้นตอนนี้ไม่ได้ทำเป็นคลิปให้อีกแล้วนะคะ เพียงแต่ริชาร์ดจะเข้าไปตอบในสิ่งที่ ลูกดวงถามมาเท่านั้นนะ แล้วก็ในกรณีที่ต้องการให้ทำเป็นคลิปใหม่ ก็จะเป็นการจ่ายค่าครูใหม่นะคะ แล้วก็ในท้ายนี้ถ้าเกิดคำพูดใดของริชาร์ดทำให้ใครไม่สบายใจ ต้องขออภัยไว้ด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดใครที่ชอบคอนเทนต์ในการเปิดโอกาสให้ทุกคนได้ถามฟรีแบบนี้ เราจะไปเจอกันอีกทีคลิปหน้าในตอนที่ช่อง RICHATOMORNINGLORY มียอดผู้ติดตามถึง สี่พัน คนนะ หวังว่าทุกคนจะ ยังอยู่แล้วก็เป็นกำลังใจให้กันไปเรื่อยๆนะคะ ขอบคุณมากค่ะ